สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง YouTube รถนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศนะคะ การจัดส่ง เอส เค เจ็ดสิบ วาย ที ศูนย์หก นะคะ ไปยังจังหวัดภูเก็ตนะคะ คันนี้เราได้ทำการรีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้เองนะคะ ใครอยากดูรีวิวแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรทุกซอกทุกมุมนะคะ ก็ไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศการจัดส่งเนาะนะคะ พรุ่งนี้เช้าถึงบ้านลูกค้าแน่นอนนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ คันนี้อย่างที่บอกนะคะ ใครอยากทราบราคาทราบรายละเอียดการทำรถให้นะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ ที่คลิปก่อนหน้านี้ทำการรีวิวไว้แล้วแบบละเอียดเลย พี่โจ้พาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ซื้อขายรถกับบางนาแทรคเตอร์นะคะ ทางร้านเราส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ คันนี้อย่างที่พี่โจ้บอกไปคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเทียบเท่ากับบ้านเราก็จะเป็นรุ่นแปดนะคะ เป็นรุ่นแปด ถ้าญี่ปุ่นคันนี้ก็เป็น วาย ที ศูนย์หก นะคะ วันนี้เราใช้บริการพี่นกอีกแล้วครับท่านนะคะ จะส่งให้ถึงที่พร้อมรับประกันสินค้านะคะ วันนี้แดดดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เราพาดูแต่ตูด เดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อยนิดนึง นี่มาแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ซื้อขายรถกับบางนาแทรคเตอร์นะคะ มีทั้งบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้นะคะ รวมถึงบริการหลังการขาย หลังการขายคือยังไงนะคะ ก็คือเรารับประกันสินค้าของเราให้หนึ่งเดือนเต็มนะคะ หลังจากรถถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้านะคะ รับประกันให้ทุกจุดเลยนะคะ โหลดร้อนไม่มีแรงนะคะ ทุกอย่างเอาง่ายๆทุกอย่างนะคะ ยกเว้นสายไฮดรอลิกนะคะ ยกเว้นสายไฮดรอลิกเด้อนะคะ รถน้อยรถน้อยๆแบบนี้เราก็มีไฟแนนซ์นะจ๊ะ มีไฟแนนซ์ อ่า ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ไปเอาเอกสารบ่
นะครับเดี๋ยวรถของผมครับเพราะว่าคนคนรีวิวฮ้อนนะครับไม่ยังครับผม
โอเคโอเค
อันนี้จะอันนี้จะเดินทางไปไหนนะฮะ
ภูเก็ต นะคะ ไปภูเก็ตนะคะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณที่
พี่เกดนะคะ แล้วก็พี่ขาว เอาง่ายๆว่าบริษัทบ้านอุ่นสุขนะคะ ทำการซื้อขาย อันนี้ซื้อขายรถกับบางนาแทรคเตอร์เป็นคันแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้ใจนะคะ ไว้เนื้อเชื่อใจ <laughs> กล้ามากนะคะ คุณลูกค้าของเรากล้ามากที่จะซื้อ <laughs> กับบางนาแทรคเตอร์เป็นคนเออเป็นคันแรกนะคะ เดี๋ยวเด้อสิพาชมรอบตัวรถเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ แดดแย่งตาบักคักนะคะฮ้อน อย่างที่บอกนะจ๊ะ รถน้อยแบบนี้เราก็ เอ่อ มีบริการไฟแนนซ์ให้นะคะ ไฟแนนซ์ของเราไปบริการถึงหน้าบ้านนะคะ หรืออาจจะนัดทำสัญญากับคุณลูกค้านะคะ ที่สาขาใกล้เคียง เอ่อ ใกล้เคียงบ้านคุณลูกค้ามากที่สุดนะคะสำหรับไฟแนนซ์ของเรานะคะ อันนี้เป็นไฟแนนซ์ของธนาคารนะคะ ไม่ใช่ไฟแนนซ์ของบางนาแทรคเตอร์เองนะคะ แต่ว่าเราก็ทำการจัดหาให้นะคะ มาที่นี่มาจองรถก็พอค่ะ เดี๋ยวไฟแนนซ์ไปบริการถึงหน้าบ้านนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้วมาทำไมนะคะ มาแล้ว <laughs> มีกล่องอะไรด้วยหรอ มีกล่องอะไรด้วยหรอเธอ อ๋อ นะคะสำหรับโอ้วันนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ เราทำงานถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ วันที่ยี่สิบแปด เปิดอีกทีวันที่ห้า คันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษแถมอะไรบ้างจ๊ะ แถมโมเดลรถขุดนะคะ ยี่ห้อโกเบลโก แถมอะไรอีกพี่โจ้ แถมเสื้อยืดนะคะ ของบางนาแทรคเตอร์ แล้วก็กระบอกอาจาระบีนะคะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ครับผม ก็
อืม จาม ก็อะไรอีก ก็อะไรอีก
นี่แค่นี้ครับส่งฟร
โอเค
ี
ส่งฟรีถึงภูเก็ตนะคะ นะคะ ส่งให้ฟรีเพราะว่าค่าขนส่งบริษัทจ่ายให้นะคะ <laughs> สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ บริการทุกระดับประทับใจแบบนี้ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด จ้า อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมวันหยุดปีใหม่ของเรานะคะ เริ่มหยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สี่ นะคะ เจอกันอีกทีวันที่ ห้า นะจ๊ะ ท่านใดอยากจะเดินทางมาดูรถก็เป็นวันที่ ห้า มกราคมนะคะ หรือพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด ยังทันอยู่เนาะพี่โจ้เนาะ
ได้ครับ
นะคะ มาเด้อ มาเด้อนะคะ ยี่สิบแปด พรุ่งนี้ยังทันอยู่
สามารถหรือว่าท่านไม่สะดวกมาครับ จองออนไลน์ได้นะครับผม
ใช่ จองออนไลน์ได้สำหรับ เอส เค เจ็ดสิบ วาย ที ศูนย์หก ทางร้านยังมีอีกหลายคันนะคะ หรือจะดูเป็นยี่ห้ออื่นขนาดอื่นก็โทรมาสอบถามได้ สามารถสั่งซื้อสั่งจองออนไลน์ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ โอเคนะคะ พร้อมออกเดินทางสำหรับวันนี้นะคะ เอิร์ธกับพี่โจก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาผู้บ่าวลาคุณผู้ชมนะ บ๊ายบายค่ะ